สำหรับโฟลเดอร์ที่ สาม นะคะ คือ Test หรือแบบทดสอบ เราคลิกเปิดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเราจะสามารถเจอโฟลเดอร์ย่อยๆ ทั้งหมด สี่ โฟลเดอร์นะคะ เรามาดูที่โฟลเดอร์แรกกันก่อนเลยค่ะ คือ Course Book Vocab Test เปิดขึ้นมาเลยนะคะ ในส่วนของโฟลเดอร์นี้คือโฟลเดอร์ชื่อหนังสือค่ะ คลิก Open ขึ้นมาเลย และเราจะเจอ stage ย่อยๆ ทั้งหมด สี่ stage นะคะ ซึ่ง stage นี้ก็คือบทนั่นเองค่ะ เรามาดูที่บทหนึ่งกันเลย stage หนึ่ง นะคะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นหน้าตาของแบบทดสอบของ Stage หนึ่ง นั่นเองค่ะ คุณครูนะคะสามารถปริ้นแบบทดสอบ ในส่วนนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบทดสอบได้เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของแต่ละ part นะคะ unscramble for following words นะคะ ก็คือเรียงคำให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะในข้างล่างก็จะมี answer key สำหรับคุณครูให้ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โฟลเดอร์ที่ สอง นะคะ คือ Course Book Unit Test หรือว่าแบบทดสอบท้ายบทนั่นเองค่ะ คลิก Open เข้าไปเลยค่ะ อ่า เป็นโฟลเดอร์ของชื่อหนังสืออีกครั้ง อ่า แล้วเราก็จะมาเจอทั้งหมด อ่า สี่ stage เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เปิดเป็นไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของไฟล์แบบทดสอบนี้นะคะ คุณครูก็สามารถ print out ออกมาให้เด็กๆทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ ซึ่งในแต่ละแบบทดสอบก็จะมี answer key มาให้ด้วยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ มาดูที่โฟลเดอร์ที่ สาม นะคะ คือ Course Book Final Test ค่ะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นโฟลเดอร์ชื่อหนังสืออีกครั้ง เปิดขึ้นมาอีกครั้ง ค่ะ ในส่วนของ Final Test นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ part นะคะ ของแบบทดสอบ คือจะมี part listening ฟัง part writing เขียน part speaking พูด แล้วก็ part grammar หรือหลักไวยากรณ์นะคะ โดยหน้าตาของตัวแบบทดสอบจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่คือ part แรกนะคะ เป็น part listening เลื่อนลงมา part ที่ สอง เป็น writing ค่ะ part ที่ สาม เป็น speaking ส่วน part ที่ สี่ เป็น grammar เดี๋ยวเราย้อนมาดูที่ part แรกนะคะ คือ part listening นะคะ ในตัวของโฟลเดอร์จะมีไฟล์ที่เป็น audio มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูเวลาให้เด็กทำแบบทดสอบนะคะ จะต้องเปิดตัวที่เป็นไฟล์ audio หรือไฟล์เสียง พร้อมกันกับให้เด็กทำแบบทดสอบตรงนี้นะคะ โดยสามารถเปิดไฟล์ audio ได้เลยค่ะ
General Test. Go Go English Level one, Book one.
ค่ะในส่วนของ audio test นะคะ เปิดขึ้นมาเขาก็จะบอกอชื่อหนังสืออแล้วก็ part ของแบบทดสอบนะคะ ก็สามารถเปิดไฟล์เสียงแล้วก็ดูที่ไฟล์ของแบบทดสอบไปพร้อมกันได้ว่าสอดคล้องกันหรือเปล่า โอเคค่ะ ในส่วนของ listening test นะคะ เราสามารถเปิดไฟล์ audio
General Test. Go Go English Level one, Book one.
อ่า
Listening Test. Numbers one to four. Choose the correct sentence.
들려주는 문장에 대한 알맞은 대답을 고르세요.
Number one. How do you do?
One. I am happy to meet you. Two. Nice to meet you too.
อ่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ recheck นะคะว่าตัวไฟล์เสียงสอดคล้องกับไฟล์แบบทดสอบหรือเปล่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปในส่วนของโฟลเดอร์ที่ สี่ นะคะ คือ Student Book Story Test ค่ะอ่าก็จะเจอไฟล์หนังสือเช่นเดิมค่ะ เปิดขึ้นมาเลยในส่วนนี้เราก็จะเจอไฟล์ทั้งหมด สอง ไฟล์นะคะ ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ สำหรับไฟล์แรกคือ Storybook Test Answer Key ในส่วนของไฟล์นี้จะสำหรับคุณครูนะคะ และส่วนไฟล์ที่ สอง เป็น Storybook Test นะคะ ไฟล์นี้จะสำหรับนักเรียนนะคะ เปิดขึ้นมาได้เลยคุณครูสามารถ print out ไฟล์นี้ให้นักเรียนมาทำแบบทดสอบได้เลยนะคะ ในตัวของแบบทดสอบก็จะมีการเติมคำในช่องว่าง การนำตัวอักษรมาเติมคำให้ถูกต้องค่ะ และในส่วนของ answer key ของคุณครูนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ที่เป็นตัวเฉลยให้แล้ว